สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาแนะนำรีวิวไฟล์เทมเพลต Lower Third Social Media นะครับในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นเวอร์ชันที่เจ็ดนะครับในเวอร์ชันนี้นะครับก็จะมีทั้งหมด สิบหก แพลตฟอร์มนะครับให้เพื่อนๆสามารถเลือกได้เลยนะครับรูปแบบของ Lower Third ในเวอร์ชันนี้นะครับก็จะเป็นรูปแบบแบบมาตรฐานครับสามารถใช้ได้กับรายการทุกรูปแบบทุกประเภทเลยครับไม่ว่าจะเป็นรายการทีวีต่างๆ หรือจะเป็นคลิป YouTube หรือจะเป็นถ่าย Vlog ถ่ายเกม ถ่ายคลิปตลก ถ่ายคลิปอะไรก็ช่างครับเหมาะมากๆกับทุกรายการทุกรูปแบบเลยนะครับแล้วก็ในเวอร์ชันนี้ครับก็จะมีทั้งหมด สิบหก แพลตฟอร์มนะครับให้เพื่อนๆสามารถเลือกได้เลยนะครับว่าเพื่อนๆอยากได้แพลตฟอร์มไหนหรือเพื่อนๆสามารถเอาทั้งหมดเนี่ยให้อยู่ในไฟล์เทมเพลตเดียวกันได้เลยนะครับก็ถ้าเกิดทั้งหมด สิบหก แพลตฟอร์มนี้เนี่ยอยู่ในไฟล์เทมเพลตเดียวกันเนี่ยมันก็จะค่อนข้างสะดวกนะครับแล้วก็เดี๋ยวในคลิปนี้นะผมจะมาสอนเพื่อนๆใช้ไฟล์เทมเพลตตัวนี้ครับแล้วก็เดี๋ยวจะมาแนะนำนะครับว่าในแต่ละไฟล์ปรับแต่งปรับแก้อะไรยังไงนะครับก็ถ้าเกิดใครสนใจไฟล์เทมเพลต Lower Third ในเวอร์ชันนี้ครับเพื่อนๆสามารถดูรายละเอียดทั้งหมดที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปดูที่วิธีการใช้งานกันเลยครับก็สำหรับเวอร์ชันนี้ครับผมก็จะแบ่งเป็น สองสาม รูปแบบแล้วกันนะก็รูปแบบแรกเนี่ยเพื่อนๆก็จะต้องเลือกแพลตฟอร์มที่เพื่อนๆต้องการครับก็คือทั้งหมด สิบหก แพลตฟอร์มนี้เนี่ยเพื่อนๆต้องการจะใช้แพลตฟอร์มไหนเพื่อนๆก็สามารถเลือกได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะส่งเป็นไฟล์ไฟล์อย่างเงี้ยให้เพื่อนๆโหลดครับแยกแต่ละไฟล์แต่ละแพลตฟอร์มนะหรืออีกรูปแบบหนึ่งนะครับก็คือเพื่อนๆสามารถเอาไปทั้งหมด สิบหก แพลตฟอร์มนี้ให้อยู่ในไฟล์เทมเพลตเดียวกันได้เลยนะครับก็คือถ้าเกิดเป็น สิบหก แพลตฟอร์มนี้เนี่ยอยู่ในไฟล์เทมเพลตเดียวกันนะเพื่อนๆสามารถเลือกเปิดปิดได้ในไฟล์เทมเพลตได้เลยนะแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเลือกแยกเฉพาะแพลตฟอร์มที่เพื่อนๆต้องการเนี่ยมันก็จะเป็นการแยกไฟล์เทมเพลตกันนะเราจะไม่ได้เปิดปิดเลือกแพลตฟอร์มได้อย่างเหมือนตัว สิบหก แพลตฟอร์มนี้ครับแต่ก็เดี๋ยวผมจะมาเปิดให้เพื่อนๆดูนะครับว่าไอแต่ละไฟล์แต่ละรูปแบบเนี่ยจะเป็นแบบไหนนะก่อนอื่นครับถ้าเกิดเพื่อนๆได้ลิงก์จากผมไปแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็ทำการดาวน์โหลดให้เรียบร้อยนะครับบางคนอาจจะเลือกแค่บางแพลตฟอร์มนะครับก็ให้เพื่อนๆได้ลิงก์ไปแล้วเนี่ยทำการแตกไฟล์ให้เรียบร้อยนะครับสำหรับบางคนที่แตกไฟล์ไม่ได้นะครับให้เพื่อนๆทำการลองเปลี่ยนโปรแกรมแตกไฟล์ดูนะครับอาจจะลองหาโปรแกรมแตกไฟล์ดูนะครับแต่ของผมใช้โปรแกรม WinRAR กับ เซเว่น Zip เนี่ยสามารถใช้ได้นะถ้าเกิดใครใช้ WinRAR หรือ WinZip ไม่ได้เนี่ยให้เพื่อนๆใช้โปรแกรม เซเว่น Zip นะครับอย่างเช่นบางคนอาจจะเลือกเฉพาะบางแพลตฟอร์มนะครับก็คือถ้าเกิดบางแพลตฟอร์มเนี่ยมันก็จะเป็น YouTube อย่างเงี้ย World Wide Web WhatsApp WeChat Twitter Twitch อย่างเงี้ยถ้าบางคนเลือกเฉพาะบางแพลตฟอร์มนะครับก็ทำการแตกไฟล์ทั้งหมดเลยนะอ่ะแตกไฟล์ทั้งหมดอ่ะผมก็จะแยกลงที่นี่กดแยกลงที่นี่ได้เลยนะอ่ะผมก็อาจจะเลือกคร่าวๆให้เพื่อนๆดูแล้วกันอ่ะก็จะเป็น ไอ จี แล้วกันอ่าแล้วก็ TikTok อย่างเงี้ยอ่ะก็แยกลงที่นี่อันนี้สำหรับบางคนที่เลือกเป็นบางแพลตฟอร์มนะผมก็จะแตกไฟล์ให้ดูประมาณนี้ก่อนแล้วก็อีกอันนึงเนี่ยก็จะเป็นไฟล์ที่เป็น สิบหก แพลตฟอร์มรวมอยู่ในเทมเพลตเดียวกันนะสำหรับบางคนที่เลือกแบบ สิบหก แพลตฟอร์มนะผมก็จะแตกไฟล์ให้ดูอ่าพอได้อย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ยให้เราไปที่โปรแกรม Premiere Pro เลยนะเราแตกไฟล์เรียบร้อยแล้วเนี่ยไปที่โปรแกรม Premiere Pro เลยครับพอมาที่โปรแกรม Premiere Pro นะครับมาที่แท็บกราฟิกได้เลยนะอ่าแท็บกราฟิกเนี่ยเราก็ให้มันเป็นแบบ Essential Graphic ด้านขวามืออย่างนี้นะแล้วก็ไปเปิดไฟล์ที่เราโหลดมานะพอเพื่อนๆมาหน้าที่เราดาวน์โหลดมาเนี่ยให้เพื่อนๆดับเบิลคลิกเข้าไปในแต่ละโฟลเดอร์ที่เราโหลดมานะอย่างเช่นถ้าเกิดใครไม่ได้เลือก สิบหก แพลตฟอร์มเนี่ยเราก็จะต้องเข้าไปทุกโฟลเดอร์อย่างนี้นะอย่างเช่นโฟลเดอร์นี้เข้ามาแล้วก็เข้ามาที่โฟลเดอร์นี้นะให้เห็นไฟล์เทมเพลตตัวขาวๆอย่างนี้นะแล้วเราก็ลากมาใส่ แท็บ Essential Graphic ตรงนี้นะ ลากมาใส่ให้มันกระพริบ อ่า กระพริบเงี้ยแสดงว่ามันโหลดแล้ว อ่าแล้วเราก็กดอัพย้อนกลับไปนะ แล้วเราก็ลากมาลงทุกตัวนะ ลากมาลงทุกตัวปุ๊บอย่างนี้ อ่า ลากมาลงให้หมด ลากมาลงให้หมดนะ อ่า เราลองเลื่อนดูก่อนว่ามันมายัง อ่า นี่ครับ มาแล้ว ก็จะเป็นโซเชียลมีเดียอันนี้นะ อ่า วี เจ็ด แล้วก็ลากลงมาอีก อ่ะ เราลองดูว่ามันโหลดยังไง นี่ครับมาแล้วนะ แล้วก็สำหรับบางคนที่เลือกเป็น สิบหก แพลตฟอร์มอยู่ในไฟล์เทมเพลตเดียวกันก็เข้ามาเหมือนกันนะ ลงเหมือนกันเลยนะ เนี่ยครับ เป็นไฟล์ตัวนี้นะ อันนี้คือ สิบหก แพลตฟอร์มนะ ก็คือเป็นไฟล์เหมือนกันเลยนะ แล้วเราก็ลากลงมาปุ๊บ อ่า แล้วเราก็มาดูที่โปรแกรม Premiere Pro อันนี้คือลากลงเสร็จแล้วนะ ผมก็จะมีเขียนสำหรับคนที่เลือกเป็น สิบหก แพลตฟอร์มเนี่ย มันก็จะเขียนว่า สิบหก พี เอฟ ตรงนี้นะ แพลตฟอร์ม แล้วก็สำหรับบางคนที่เลือกเป็นบางเฉพาะแพลตฟอร์ม ก็จะมีเขียนวงเล็บไว้ว่า อ่า อย่างเช่น ไอ จี TikTok เงี้ย WhatsApp YouTube อ่า ก็เดี๋ยวผมจะลากตัวที่เป็น สิบหก แพลตฟอร์มรวมอยู่ในไฟล์เทมเพลตนี้มาให้เพื่อนๆดูก่อนแล้วกันนะ อ่า ก็ลากลงมา ตอนลากเนี่ยถ้าเกิดของใครเนี่ยมันเด้งแจ้งเตือนเกี่ยวกับฟอนต์เนี่ยให้เพื่อนๆทำการโหลดฟอนต์มาลงก่อนได้นะ ชื่อฟอนต์ว่า Printable นะ เพื่อนๆพิมพ์ไปใน Google เนี่ยก็จะเจอเลยแหละ แต่ถ้าเกิดใครจะไม่ลงฟอนต์ก็ได้นะ มันก็แค่เด้งแจ้งเตือนเฉยๆว่าในเครื่องของเพื่อนๆเนี่ยไม่มีฟอนต์นะ มันก็จะเด้งขึ้นมาแจ้งเตือนเฉยๆนะว่าฟอนต์เราไม่มีแค่นั้นเอง แต่เครื่องผมเนี่ยมีฟอนต์ตัวนี้ เพราะว่าเป็นฟอนต์ที่ผมใช้ทำในไฟล์เทมเพลตนี้นะ มันก็เลยแจ้งเตือนเฉยๆนะ ไม่ต้องตกใจนะ ถ้าเกิดมันเด้งแจ้งเตือนอะไรเกี่ยวกับฟอนต์เพื่อนๆกดโอเคได้เลยนะ อันนี้ผมลากมาให้ดูเป็นตัว สิบหก แพลตฟอร์มนะ ให้เพื่อนๆกดที่ตัวเทมเพลตตัวนี้นะ แล้วก็มาที่แท็บ Edit เนี่ย มันก็จะเด้งหน้าแท็บ Edit ตรงนี้มา มันจะมีหัวข้อเขียนว่าเลือกแพลตฟอร์มเนี่ย อ่ะ เพื่อนๆก็เปิดลงมาเลยนะ เปิดลงมาเลยเนี่ย มันก็จะมีทั้งหมด สิบหก แพลตฟอร์มเนี่ย ให้เพื่อนๆสามารถเลือกได้เลยนะ เพื่อนๆจะเลือกอะไรเนี่ย เพื่อนๆปิดอันนั้นไปก่อนนะ สมมุติถ้าเกิดเพื่อนๆเลือก YouTube อยู่ตอนนี้เนี่ย แต่เราไม่อยากได้ YouTube นะ เพื่อนๆอยากได้ ไอ จี เนี้ย เพื่อนๆก็ติ๊กถูกตรงนี้ออกไปก่อน แล้วเราก็มาที่ Instagram ตรงนี้ อ่ะ เห็นไหมมันก็เปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว สมมุติเราไม่อยากได้ Instagram เนี่ย อ่ะ เราอยากได้ ไลน์ อ่ะ เราก็เปิด ไลน์ ก็แค่นั้นเองนะ เพราะว่าถ้าเกิดเพื่อนๆติ๊กสองอันเนี่ย มันก็จะเป็นเหมือนแบบทับซ้อนกันนะ เราอย่าติ๊กสองอันนะ ให้เพื่อนๆติ๊กอีกอันนึงออกก่อน ก็คือตรงเนี้ยติ๊กถูกตรงเนี้ยเพื่อนๆสามารถติ๊กได้แค่อันเดียวนะ แต่ถ้าเกิดใครอยากใช้หลายๆแพลตฟอร์มเนี่ย ให้เพื่อนๆทำการกดปุ่ม Alt ที่คีย์บอร์ดเนี่ย แล้วดึงขึ้นบนอย่างนี้นะ ดึงตัวเทมเพลตที่เราลากลงมาเนี่ย ดึงขึ้นบนนะ มันก็จะได้อีกอันนึงใช่ไหม แล้วเพื่อนๆก็ปิด ไลน์ ตรงนี้ แล้วเราก็อาจจะเลือกแพลตฟอร์มที่เราต้องการเป็นตัวนี้ อ่า เห็นไหม แล้วเราก็เลื่อนตำแหน่งมันออกไปอย่างนี้ อ่า แค่นี้เองนะ วิธีการเลือกหลายแพลตฟอร์ม ใครจะใส่กี่แพลตฟอร์มเนี่ย ก็ใส่ได้ตามใจเลยนะ เรากดปุ่ม Alt ที่คีย์บอร์ดเนี่ย แล้วดึงไฟล์เทมเพลตตัวนี้ขึ้นมาเนี่ย แล้วเราก็เปลี่ยนตำแหน่งเงี้ย แล้วเราก็มาปิด WhatsApp อย่างเงี้ย แล้วเราก็อาจจะมาใช้เป็น Nimo แล้วกัน อ่ะ Nimo ที วี ก็ติ๊กไปก็แค่นี้ก็ขึ้นมาง่ายๆวิธีการใช้งานอ่ะเห็นไหมก็ YouTube Facebook อะไรเนี่ยใครจะเลือกอะไรก็เลือกได้หมดอ่ะหรือใครจะใส่เป็นเบอร์โทรก็ได้ก็ได้หมดนะอ่ะแล้วก็ผมลืมบอกไปว่าไอไฟล์เทมเพลตตัวนี้เนี่ยเป็นไฟล์ โฟร์ เค นะถ้าเกิดเพื่อนๆใช้ในโปรเจกต์ โฟร์ เค เนี่ยลากมามันก็จะพอดีประมาณนี้นะแต่ถ้าเกิดใครใช้กับโปรเจกต์ที่เป็น หนึ่งพันแปดสิบ เนี่ยสมมตินะสมมติใครใช้เป็นโปรเจกต์ที่ หนึ่งพันแปดสิบ ลากลงมาเนี่ยมันก็อาจจะใหญ่กว่าโปรเจกต์นะไม่ต้องตกใจนะเอาเส้นมาดูเนี่ยครับมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมเพื่อนๆก็กดที่ไฟล์เทมเพลตเนี่ยแล้วก็ตรงสเกลนะครับทำการลดไปได้เลยเนี่ยครับเพราะว่ายังไงเราใช้ไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วเราใช้แค่เล็กนิดเดียวเนี่ยเวลาใช้งานจริงๆเนี่ยเราก็อาจจะย่อแล้วก็กดที่ตัว motion นะมันก็จะมีกรอบเงี้ยเพื่อนๆเลื่อนได้เลยมาวางตามตำแหน่งที่เราชอบอย่างนี้ได้เลยนะแต่ผมจะทำให้ดูขนาดใหญ่หน่อยนะเพื่อนๆจะได้เห็นชัดๆนะใช้เหมือนกันนะอันนี้เป็น sequence ที่ หนึ่งพันแปดสิบ แล้วใช่ไหมก็ลองมาดูที่เลือกแพลตฟอร์มเนี่ยก็คือเลือกเหมือนกันนะเพราะว่ามันเป็นไฟล์เทมเพลตที่เป็น สิบหก แพลตฟอร์มใช่ไหมสมมุติถ้าเกิดเป็นไฟล์เทมเพลตที่เป็นเฉพาะแพลตฟอร์มนั้นๆนะอย่างเช่นสมมุติเป็น ไอ จี อย่างเดียวเนี่ยเพื่อนๆก็ลากลงมานะเป็น ไอ จี อย่างเดียวแล้วเราก็ทำการย่อ สมมุติถ้าเกิดอันนี้เป็น หนึ่งพันแปดสิบ นะเป็นเพื่อนๆตัดงานที่ หนึ่งพันแปดสิบ แล้วก็ทำการย่อลงไปแล้วกดที่ motion นะครับแล้วทำการเลื่อนวางตำแหน่งที่เราต้องการอ่ะแล้วเรามาถึงเนี่ยเราก็เปลี่ยนข้อความเราอยากใช้ชื่อของเพื่อนๆเนี่ยเป็นชื่อแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยชื่อโซเชียลมีเดียของเพื่อนๆเนี่ยชื่ออะไรเราก็พิมพ์ไป ผมก็จำลองให้ดูเป็นชื่อจริงผมไปเลยแล้วกันนะจะได้ให้เห็นว่าถ้าเกิดข้อความยาวๆเนี่ยเราจะทำยังไงนะอ่ะเดี๋ยวผมขยายก่อนแล้วกันนะจะได้เห็นชัดๆนะอ่ะไอเรื่องเล็กใหญ่เนี่ยขนาดเล็กขนาดใหญ่ตำแหน่งอะไรเนี่ยเพื่อนๆไปสามารถเลือกเอาได้นะผมก็อาจจะไม่ได้มาบอกแล้วนะอ่ะเราก็วางไหนเราก็วางแต่ผมจะทำให้ใหญ่ๆหน่อยแล้วกันนะเพื่อนๆจะได้เห็นชัดๆแล้วกันนะอ่ะไว้ตำแหน่งนี้แล้วกันถ้าเกิดเราเปลี่ยนข้อความไปแล้วเนี่ยเราเพื่อนๆก็ควรจะเปลี่ยนฟอนต์แล้วกันเพราะว่าฟอนต์นี้ก็อาจจะไม่ค่อยสวยนะบางคนอาจจะไม่ค่อยชอบผมก็จะเปลี่ยนเป็นฟอนต์ฟอนต์นี้แล้วกันก็จะได้สวยๆหน่อย Roboto แล้วก็เปลี่ยนฟอนต์ไปแล้วก็มันก็จะมีขนาดของฟอนต์เนี่ยขนาดตัวข้อความเนี่ยเพื่อนๆก็ลดไปขยายไปได้เราอยากได้เล็กใหญ่ขนาดไหนอ่ะเราก็จัดได้หมดนะอ่ะเห็นไหมเราก็ปรับขนาดไปแล้วก็ตรงนี้ครับจะเป็นตำแหน่งข้อความเนี่ยตำแหน่งเนี่ยมันก็จะมีแกน x แกน y เนี่ยมันก็คือแกน y เนี่ยก็จะขึ้นลงสามารถเลือกได้นะแล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นว่ามันชิดซ้ายเกินไปเนี่ยตรงนี้มันชิดเกินไปเนี่ยเพื่อนๆเลื่อนออกไปก็ได้อ่าเราก็เลื่อนแกน x อย่างนี้เห็นไหมอ่า ง่ายๆอ่าเราก็ปรับใหม่พอเลือกตำแหน่งข้อความเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาที่ background ใช่ไหมมาที่ background แล้วเราก็เลื่อนออกไปอย่างนี้เห็นไหม อ่าเห็นไหมไม่ว่าข้อความเพื่อนๆจะยาวขนาดไหนเนี่ยเราก็เลื่อนออกไปประมาณนี้แต่ผมอาจจะพิมพ์ข้อความตัวใหญ่ไปหน่อยนะเพื่อให้เพื่อนๆเห็นได้ชัดนะจริงๆอาจจะไม่ต้องใหญ่ขนาดนี้ก็ได้นะแล้วแต่บางคนนะถ้าเกิดอยากได้เล็กๆก็ลองปรับกันเอานะแล้วก็ background ข้อความเสร็จแล้วใช่ไหมตรงนี้ก็จะเป็นความห่างตัวอักษรนะความห่างเนี่ยมันก็เป็นแบบนี่ครับถ้าเกิดบางฟอนต์นะครับบางฟอนต์เนี่ยมันจะห่างกันไปเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถทำให้มันใกล้ชิดกันได้นะเพราะว่าบางฟอนต์เนี่ยมันก็อาจจะมีปัญหาตรงนี้ผมก็เลยใส่ให้มันแบบปรับได้นะก็เลยใส่มาให้ อ่าก็ลองปรับกันไป แล้วก็ถ้าเกิดใครไม่ชอบสีข้อความเนี่ยสีดำเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถเปลี่ยนสีได้โดยที่บางคนเนี่ยอาจจะอยากได้สีเดียวกับตัวของโลโก้นะเพื่อนๆก็เอาที่ดูดสีเนี่ยไปดูดได้เลยนะหรือจะเปลี่ยนเองตรงนี้ก็ได้นะเราอยากเปลี่ยนเป็นสีอะไรเราก็เปลี่ยนอ่ะสมมติสีเขียวก็เปลี่ยนไปหรือใครอยากได้ให้เป็นสีเดียวกับโลโก้เนี่ยเพื่อนๆก็เอาที่ดูดสีเนี่ยมาดูด อ่านี่ครับที่ดูดสีตรงนี้นะมาดูดไปมันก็จะสวยงามอย่างนี้อ่าแล้วก็เดี๋ยวผมปรับเป็นสีข้อความเป็นสีขาวแล้วกันข้อความเป็นสีขาวแล้วนะแล้วก็ตรงนี้มันจะมีเขียนคำว่าสีของ background ข้อความเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นสีขาวอยู่เนี่ยผมใส่มาให้สามารถไล่สีได้ก็คือสีหนึ่งเนี่ยเพื่อนๆก็ลองเอาผมจะเอาที่ดูดสีเนี่ยมาดูดเป็นสีโลโก้แทนนะเพื่อที่จะให้ไอ้ background เนี้ยมันโทนเดียวกันกับโลโก้นะสีที่หนึ่งเนี่ยผมก็จิ้มไปแล้วนะแล้วก็สีที่สองเนี่ยก็เอาที่จิ้มมาจิ้มอีกสีหนึ่งอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นสีออกโทนโทนเดียวกับโลโก้นะแล้วก็ตัวข้อความเนี่ยก็จะเป็นสีขาวก็อยู่ที่ว่าใครชอบแบบไหนนะก็สามารถปรับแต่งได้หมดแล้วก็ถ้าเกิดใครคิดว่าตำแหน่งสีเนี่ยมันเออมันยังไม่สวยงามมันใกล้ชิดเกินไปอะไรเงี้ยตำแหน่งสีปรับได้นะนี่ครับอ่าเพื่อนๆเห็นไหมปรับได้หมดนะหรือใครจะแกน x แกน y เนี่ยเลื่อนไปอย่างนี้อ่าได้หมดได้หมดอันนี้คือตัวที่เป็นแพลตฟอร์มแต่ละแพลตฟอร์มแยกจากกันนะก็ถ้าเกิดใครมีหลายแพลตฟอร์มเนี่ยแล้วอยากแต่งให้เป็นโทนเดียวกันเนี่ยเพื่อนๆลองลากมาซ้อนกันอย่างนี้นะลากมาซ้อนอันนี้เป็น TikTok อีกตัวหนึ่งนะแล้วเราจะก๊อปตำแหน่งอ่ะสมมุติเราจัดตำแหน่งไอตัวล่างไว้อย่างนี้นะอันนี้คือตำแหน่งสมมุตินะเราจัดตำแหน่งได้อย่างนี้แล้วนะเพื่อนๆกดที่ตัวแรกที่เราปรับแต่งเรียบร้อยแล้วนะมาที่ตรงคำว่า motion นะแล้วกด Ctrl C นะแล้วก็มา Ctrl V ใส่ในตัวเทมเพลตอีกตัวหนึ่งที่เราวางมาใหม่กด Ctrl V ปุ๊บเห็นไหมมันอยู่ตำแหน่งเดียวกันพอตำแหน่งเดียวกันเสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆเลื่อนขึ้นบนอ่าถ้าเกิดใครอยากได้เป็นแนวตั้งอ่ะพอเลื่อนขึ้นบนเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ปรับตั้งค่าอย่างที่เราปรับไปเมื่อกี้นี้นั่นเองนะอ่าอย่างเช่นไอขนาดตัว background เนี่ยเราก็กดที่ตัวแรกเนี่ยแล้วเราก็ background ข้อความเนี่ยเราก็กดก๊อปขนาดนี้มาเลยก็ได้กด Ctrl C แล้วก็กดที่ตัวหนึ่งกด Ctrl V ปุ๊บอ่าเห็นไหมขนาดเท่ากันเป๊ะแล้วเราก็เปลี่ยนฟอนต์เปลี่ยนชื่อของ TikTok เนี่ย TikTok เราชื่ออะไรเราก็เปลี่ยนไปอันนี้ในตัวแต่ละแพลตฟอร์มที่เพื่อนๆต้องการนะแล้วถ้าเกิดสมมติผมลบ TikTok ออกไปก่อนถ้าเกิดใครมี ไอ จี หลายอันสมมติเราตัดมีแขกรับเชิญหลายคนเนี่ยเราก็กดปุ่ม Alt ที่คีย์บอร์ดค้างแล้วก็ลากขึ้นไปอย่างเงี้ยมันก็จะเป็น ไอ จี สองอันแล้วใช่ไหมนี่ครับ อ่าเราก็ปรับตำแหน่งโดยใช้ Effect Control นะอ่าหรือใครคิดว่าใหญ่ไปเนี่ยเราอยากได้เล็กๆเราก็ปรับไปอย่างนี้อ่าเห็นไหมถ้าเกิดเราปรับอันนี้เป็นตัวแรกที่เราปรับเรียบร้อยแล้วเนี่ยเรากดที่ตัวมันเราวางตำแหน่งนี้แล้วกดที่ตัวมันแล้วก็มาที่ motion นะกดที่คำว่า motion ตรง Effect Control นะกด Ctrl C แล้วเราก็มาวางอีกตัวหนึ่งที่เราอยากจะให้มันขนาดเดียวกันกด Ctrl V ปุ๊บอ่ามันก็จะอยู่ที่เดียวกันแล้วเราก็เลื่อนแกน X แค่นี้เองนี่เห็นไหมแล้วเราก็เปลี่ยนแค่ชื่อ ไอ จี ของเรา อันนี้คือวิธีการใช้งาน ง่ายๆเลยอ่ะตัวนี้มันค่อนข้างง่ายแล้วก็รูปแบบเนี่ยมันจะค่อนข้างมาตรฐานนะเดี๋ยวผมจะลบตัวนี้ออกไปก่อนแล้วกันแล้วก็ผมกลับไปที่ โฟร์ เค ก่อนก็เราจะมาดูในตัวที่เป็น สิบหก แพลตฟอร์มแล้วกันนะตัวนี้จะเป็นตัว สิบหก แพลตฟอร์มนะอ่ะเดี๋ยวผมลากลงมาใหม่ให้ดูนะสำหรับตัว สิบหก แพลตฟอร์มเนี่ยที่รวมอยู่ในไฟล์เทมเพลตเดียวกันนะถ้าเกิดใครมีหลายแพลตฟอร์มเนี่ยแล้วจะใช้ใช้งานยังไงใช่ไหมก็สมมุติผมจะปรับแต่งให้ดูเลยแล้วกันอ่ะผมจะไว้ตำแหน่งนี้อันนี้เป็นโปรเจกต์ โฟร์ เค แล้วนะแล้วก็การใช้งานจริงๆเนี่ยผมอาจจะไม่ได้ให้มันใหญ่ขนาดนี้ผมก็จะเอาสักประมาณนี้แล้วกันอ่าแล้วก็กดที่ตัว motion นะแล้วเราก็เลื่อนตำแหน่งได้เลยแล้วก็ผมจะเปลี่ยนฟอนต์ผมจะเลือกฟอนต์ตัวนี้แล้วก็ปรับตำแหน่งนิดหน่อยนะเห็นไหมว่าฟอนต์มันใหญ่กว่าตัว background ของตัวข้อความเราฟอนต์มันใหญ่กว่าเนี่ยเพื่อนๆก็ทำการเลื่อน background ข้อความออกไปทางขวามืออย่างนี้นี่ครับง่ายดายเลื่อนไปสักประมาณอ่ะขนาดนี้แล้วกันผมว่าแล้วก็ความห่างเนี่ยผมว่าความห่างของผมผมพอดีละพอใจแล้วก็สีข้อความผมใช้สีดำก็ได้ไม่อยากเปลี่ยนอ่ะหรือใครอยากจะเปลี่ยนสีแดงอ่ะเราก็เปลี่ยนไปอย่างเงี้ยมันก็จะโทนเดียวกันแต่ผมใช้สีดำเนี่ยแหละผมชอบแล้วแล้วก็สมมุติถ้าเกิดเพื่อนๆมีอีกเอ่อเรามี Facebook มี TikTok มีเบอร์โทรก็ได้อะสมมุติมีอะไรอีกอะผมเลื่อนไอตัว YouTube ไว้ด้านบนดีกว่าแล้วก็เดี๋ยวตัวอื่นๆเนี่ยแพลตฟอร์มอื่นๆเนี่ยผมจะได้ไว้ด้านล่างนะแล้วก็ YouTube เสร็จแล้วใช่ไหมให้เพื่อนๆกดปุ่ม Alt ที่คีย์บอร์ดนะครับแล้วก็ดึงขึ้นไปอีกตัวหนึ่งด้านบนอย่างนี้แล้วก็กดที่ตัวที่เราก๊อปขึ้นไปใหม่นะเลือกแพลตฟอร์มผมก็จะเปลี่ยนเป็น Facebook แต่ผมต้องติ๊ก YouTube ออกก่อนนะแล้วก็ติ๊กที่ Facebook นะแล้วก็เลื่อนลงอย่างนี้อ่าเห็นไหมแล้วก็ชื่อ Facebook ของผมก็อันนี้นี่แหละแล้วก็ผมมีอะไรกันสมมุติเป็นเบอร์โทรแล้วกันอ่ะสมมุติเป็นเบอร์โทรปุ๊บผมก็ทำการกดปุ่ม Alt แล้วก็ลากขึ้นมาอีกตัวหนึ่งแล้วนะแล้วก็เลื่อนลงอย่างนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นเบอร์โทรแล้วกันแล้วก็เราติ๊ก Facebook ออกแล้วก็ใส่เป็นเบอร์โทรอ่ะแล้วก็เปลี่ยนข้อความผมจะเปลี่ยนเป็น ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดอ่ะอย่างนี้แล้วกันอ่ะเห็นไหมพอข้อความมันยาวเนี่ยเราก็ปิดตรงนี้ไปก่อนพับไปก่อนแล้วเราก็มาเลื่อนตรง background ข้อความปุ๊บอ่าเห็นไหมแค่นี้เองแล้วเราลอง play ดู นี่เป็นไงเป็นไงไอเรื่องตัวหนังสือเรื่องสีเรื่องฟอนต์เรื่องอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆไปปรับแต่งกันเอาเองนะอันนี้คือผมทำให้ดูแบบเร็วๆคร่าวๆอ่ามันก็จะเป็นการหมุนขึ้นมาอย่างงี้ปุ๊บแล้วก็เลื่อนออกอ่าเหมาะกับทุกรายการอ่ะผมว่ารายการทีวีเนี่ยโอ้โหใช้กันเยอะมากแล้วก็รายการใน YouTube เนี่ยเพื่อนๆทำคลิป YouTube เนี่ยเหมาะมากเหมาะแน่นอนแล้วก็ในเวอร์ชันนี้เนี่ยมีให้เลือกถึง สิบหก แพลตฟอร์มเนี่ยคือเพื่อนๆยังไงก็ต้องได้ใช้อ่ะอย่างเช่นสมมุติเนี่ยบางตัวเนี่ยเราอาจจะไปใส่เป็นเอ่อไม่ใส่เป็น YouTube อาจจะใส่เป็นไอตัวนี้ก็ได้นะไอ World Wide Web เนี่ยที่มันเป็นเหมือนแว่นขยายเนี่ยเพื่อนๆไปใส่เป็นแบบเหมือนเรากำลังจะค้นหาอะไรก็ได้นะเพราะว่าจริงๆเนี่ยผมเขียนมาเป็น World Wide Web เนี่ยบางคนอาจจะมีเว็บไซต์ใช่ไหม ดับเบิลยู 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 ด อ่าสมมุติก็จะเป็น www อย่างนี้ปึ๊บปึ๊บอ่าเห็นไหมเป็น www หรือใครจะใส่เป็นแบบไอ้ lower third นี้เนี่ยสมมุติขึ้นมาเป็นเป็นช่องค้นหาของ Google เป็นช่องค้นหาของ YouTube ก็ได้อ่ะแล้วก็จะพิมพ์อะไรเราก็พิมพ์ไป เพราะว่ามันเป็นแค่ไอคอนรูปแว่นขยายเฉยๆเนี่ยมันก็อาจจะจำลองเป็นแบบเออเราไปค้นหาอะไรก็ช่างนะ สมมุติอันนี้เราปิดไปก่อนอ่าเห็นไหมไอตัวนี้เราก็จำลองขึ้นมาเป็นเหมือนค้นหาอย่างนี้ช่องค้นหานะอ่าเห็นไหมแล้วก็เลื่อน background ออก แล้วก็ตำแหน่งข้อความเราก็เลื่อนมาไว้ตรงนี้ อ่าไอตัว www. อะไรก็ช่างเนี่ยเพื่อนๆไปเปลี่ยนเป็นข้อความอะไรก็เปลี่ยนนะลองเล่นดูนะครับ นี่ครับอ่าอ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับที่ผมอยากจะแนะนำแล้วก็อยากจะภูมิใจนำเสนอมากๆเลยนะครับสำหรับเวอร์ชันนี้นะอ่าเดี๋ยวผมเปิดตัวนี้ให้ดูแบบชัดๆแล้วกันอ่ะไอตัวไฟล์เทมเพลตนี้เนี่ยมันสามารถเลื่อนหัวหรือเลื่อนท้ายได้นะเลื่อนหัวหรือเลื่อนท้ายได้เนี่ยโดยที่ transition มันยังอยู่นะมันไม่ได้เป็นการแบบตัด transition ทิ้งนะสมมุตินะเพื่อนๆลากตัวใดตัวหนึ่งลงมาอ่ะเดี๋ยวผมลากลงมาใหม่ให้ดูเลยทุกตัวนะครับไม่ว่าตัวไหนก็ช่างนะเพื่อนๆลองลากมาดูสักตัวหนึ่งอย่างเงี้ยลากมาดูอ่ะเพื่อนๆก็ปรับแต่งตั้งค่าอะไรให้เรียบร้อยนะแล้วก็อ่ะเดี๋ยวผมลากไว้ตรงกลางๆเพื่อนๆก็ปรับแต่งตั้งค่าอะไรให้เรียบร้อยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆลองเล่นไปแล้วเนี่ยลองเล่นไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บลองเล่นไปอย่างเงี้ยแล้วคิดว่าเราอยากจะให้มันแบบเออพอแล้วเราพอใจให้มันขึ้นแค่นี้ให้เพื่อนๆทำการเลื่อนได้เลยนะเพื่อนๆทำการเลื่อนได้เลยเลื่อนอย่างเงี้ยจะเลื่อนหัวเลื่อนท้ายเลื่อนได้เลยนะพอเลื่อนเสร็จแล้วเนี่ยเพื่อนๆลองเพย์ตอนออกดู เนี่ยครับ transition มันก็จะยังอยู่นะอ่าเห็นไหมลองเพย์ดูปุ๊บ เห็นไหมอ่าสมมุติเราขึ้นแค่นี้เราพอละมันก็เด้งออกหรือถ้าเกิดอยากให้ยาวอีกเนี่ยเพื่อนๆก็ดึงออกไปได้เลยนะดึงออกไปได้เลยเนี่ยมันก็จะเล่นของมันอยู่ไปเรื่อยๆเนี่ยแล้วมันก็จะออกอย่างนี้เหมือนเดิมนะอ่าไม่ว่าจะหัวหรือท้ายนะอ่าสมมุติหัวก็ได้อ่าเดี๋ยวผมดึงหัวขึ้นมาอย่างนี้ ดึงไปอีกผมอยากขึ้นให้มันนานๆเนี่ยเราก็ดึงออกไปแล้วลองเพย์ดู เนี่ยครับมันก็ขึ้นของมันดูตอนออกมันก็ออกของมันสามารถดึงได้อย่างอิสระเลยนะในเวอร์ชันนี้นะเห็นไหม อ่าในเวอร์ชันนี้เนี่ยค่อนข้างมาตรฐานแล้วก็ไฟล์ได้ค่อนข้างดีนะผมแนะนำเลยนะอ่าทุกตัวเลยนะเพื่อนๆจะลากตัวไหนมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัว สิบหก แพลตฟอร์มเนี่ยหรือจะเป็นตัวแยกแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยแยกแต่ละแพลตฟอร์มเนี่ยมันเป็นเหมือนกันหมดสามารถดึงได้หมดนะสามารถดึงได้หมดสามารถดึงสั้นดึงยาวได้หมดใครอยากให้ขึ้นเร็วขึ้นช้าขึ้นอะไรยังไงเนี่ยสามารถดึงได้เลยนะตัวนี้ทำมาค่อนข้างโอเคเลยนะก็จะประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปแนะนำรีวิวไฟล์เทมเพลต Lower Third Social Media ครับในเวอร์ชันที่เจ็ดนะเวอร์ชันนี้ค่อนข้างสมบูรณ์แล้วก็ค่อนข้างโอเคเวอร์ชันหนึ่งเลยอ่ะก็ถ้าเกิดใครชอบไฟล์เทมเพลตหรือสนใจไฟล์เทมเพลตในเวอร์ชันนี้นะครับสามารถดูรายละเอียดทั้งหมดครับที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ